Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทำไม แอร์ถึงมีเสียงหยดน้ำหยดติ๋งติ๋งในเครื่อง ถ้าให้อธิบายก็คือ ปกติเมื่อไม่ได้เปิดแอร์ก็จะไม่มีอุปกรณ์ใดทำงาน แน่นอนว่าต้องไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้น หรือแม้ในขณะที่เครื่องปรับอากาศทำงาน โดยปกติจะมีน้ำกลั่นตัวจากอากาศและไหลจากถาดรองน้ำทิ้งออกไปที่ด้านนอกห้อง แต่ก็จะไม่มีเสียงเหมือนน้ำหยดค่ะ หากเพื่อนๆได้ยินเสียงผิดปกติ เสียงเหล่านั้นอาจมาจากแหล่งอื่น เช่น จากท่อระบายน้ำทิ้ง หากต่อท่อน้ำทิ้งแอร์ไปยังห้องน้ำ แต่ถ้าเพื่อนๆเช็คแล้วแน่ใจว่ายังได้ยินเสียงจากเครื่องปรับอากาศจริงๆ แล้วก็ แนะนำให้เพื่อนๆเรียกช่างชำนาญการเข้าตรวจสอบจะดีกว่าค่ะ เพื่อความสบายใจและเพื่อการพักผ่อนแบบไร้กังวลของเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ